สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานค่ะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง พอลิเมอร์นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูว่าคำว่าพอลิเมอร์ นั้นหมายความว่าอย่างไรนะคะพอลิเมอร์ค่ะมาจากภาษาอังกฤษก็คือคำว่าพอลิเมอร์นะคะ ซึ่งหมายถึงสารประกอบที่มีขนาดใหญ่ค่ะ เกิดจาก การสร้างพันธะของโมเลกุลเล็กๆ หลายๆ โมเลกุล ซึ่งโมเลกุลเล็กๆ หลายๆ โมเลกุล เราเรียกว่าโมโนเมอร์ค่ะ ตัวอย่างภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพคล้ายๆวงรีเม็ดพลาสติกนะคะ คล้ายๆ วงรีพลาสติกสีเขียวๆ อันนี้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าโมโนเมอร์ค่ะ จากนั้นก็จะเกิดปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันนะคะ ได้กลายเป็น เส้นพลาสติกที่ต่อเนื่องกันแบบนี้นะคะ ซึ่งเราเรียกว่าโพลิเมอร์ค่ะ มาดูค่ะประเภทของ โพลิเมอร์นะคะ สามารถแบ่ง พิจารณาได้ 2 แบบค่ะ 1 พิจารณาจากแหล่งกำเนิดนะคะ ก็จะแบ่งเป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติกับโพลิเมอร์สังเคราะห์ค่ะ ถ้าพิจารณาจากส่วนประกอบนะคะ ก็จะแบ่งเป็นโฮโมโพลิเมอร์กับโคโพลิเมอร์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าพิจารณาจากแหล่งกำเนิดนะคะ มีอะไรบ้าง อันแรกค่ะโพลิเมอร์จากธรรมชาตินะคะ หรือ natural polymers นะคะ ก็ได้แก่พวกแป้ง เซลลูโลส โปรตีน ยางพารา แล้วก็กรดนิวคลีอิกนะคะ หรือสารพันธุกรรมค่ะ เหล่านี้ก็จะ เป็น พอลิเมอร์ธรรมชาตินะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตสร้างขึ้นค่ะ 2 นะคะ ถ้าเป็นโพลิเมอร์สังเคราะห์นะคะ หรือเรียกว่า synthetic polymers นะคะ ก็จะเป็นพวกเส้นใยสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ รวมถึงพลาสติกค่ะ อันนี้จะเป็นโพลิเมอร์ที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าพิจารณาจากส่วนประกอบนะคะ ชนิดแรกเป็นโฮโมโพลิเมอร์ค่ะ มาจากภาษาอังกฤษคำว่าโฮโมโพลิเมอร์ โฮโมแปลว่าเหมือนนะคะ ดังนั้นอันนี้จะหมายถึงโพลิเมอร์ที่ประกอบขึ้นจากโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ โดยจะเป็นโพลิเมอร์ตามธรรมชาติ เช่นแป้ง ไกลโคเจน เซลลูโลสก็ได้ หรือจะเป็นโพลิเมอร์สังเคราะห์นะคะ เช่นพวกโพลีเอทิลีน โพลีไวนิลคลอไรด์ แล้วก็โพลีสไตรีนก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นโคโพลิเมอร์นะคะ มาจากภาษาอังกฤษก็คำว่าโคโพลิเมอร์ค่ะ โคแปลว่าร่วมกัน ดังนั้นจึงหมายถึงโพลิเมอร์ที่ประกอบขึ้นจากโมโนเมอร์ มากกว่า 1 ชนิดนะคะ โดยมาเรียงตัวกันแบบที่เป็นระเบียบ หรือจะเรียงตัวกันแบบสุ่มก็ได้ ตัวอย่างเช่นนะคะ พวกโปรตีนค่ะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยจะประกอบด้วยโมโนเมอร์ที่เป็นกรดอะมิโนหลายๆ ชนิด หรือพวกยางสังเคราะห์ SBR rubber หรือเป็นพวก โมโนเมอร์ บิวตาไดอีน และสไตรีน เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะจะมาเรียนคำว่าปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์นะคะ หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่าปฏิกิริยา polymerization ค่ะ ปฏิกิริยานี้นะคะ หมายถึงอะไร เขาบอกว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีของการเกิด สารประกอบพอลิเมอร์นะคะ โดยจะต้องอาศัยโมโนเมอร์หลายๆ โมเลกุลมาสร้างพันธะต่อกันค่ะ เพื่อให้กลายเป็น สารโมเลกุลใหญ่หรือเราเรียกว่าโพลิเมอร์ค่ะ ซึ่งโพลิเมอร์จะแบ่งเป็น 2 แบบได้แก่ polymerization แบบเติมนะคะ หรือเราเรียกว่า addition polymerization ค่ะ กับแบบที่ 2 เราเรียกว่า polymerization แบบควบแน่นนะคะ หรือ condensation polymerization ค่ะ มาดู polymerization แบบเติมนะคะ polymerization แบบเติมเนี่ยจะเป็นปฏิกิริยาที่โมโนเมอร์มารวมกันเป็นโพลิเมอร์นะคะ โดยไม่มีการกำจัดส่วนใดส่วนหนึ่งของโมโนเมอร์ออกมาเลย ก็คือมีเท่าไหร่ก็กลายเป็นโพลิเมอร์เท่านั้นเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเกิดจากโมโนเมอร์ที่มีโครงสร้างแบบที่ไม่อิ่มตัวค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ภาพนี้ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็น polymerization แบบเติมนะคะ ก็ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร มีโมโนเมอร์แบบไหนก็จะได้เป็นโพลิเมอร์แบบนั้นเลย เช่น โพลีเอทิลีน โพลีสไตรีน โพลีโพรพิลีน และโพลีไวนิลคลอไรด์ค่ะ แต่ถ้าเป็น polymerization แบบควบแน่นนะคะ ก็จะเป็นปฏิกิริยาที่โมโนเมอร์มารวมกันนะคะ โดย จะเกิดสารโมเลกุลเล็กๆออกมาด้วย เช่นน้ำค่ะ ก็จะมีการกำจัดบางส่วนออกมาในรูปน้ำนะคะ โดยโมโนเมอร์ที่เกิดปฏิกิริยาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น โมโนเมอร์ที่มีโครงสร้างเป็นหมู่ฟังก์ชันค่ะ ตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็นสายของ อะตอมของไฮโดรคาร์บอนค่ะ แต่ก็จะมีหมู่ฟังก์ชันเรียกว่า OH นะคะ หรือพวกหมู่ไฮดรอกซิลนั่นเองนะคะ มาดูค่ะ ตัวอย่างหมู่ฟังก์ชันที่เข้าทำปฏิกิริยากัน ก็แบบที่1นะคะ ก็จะเป็นพวกหมู่คาร์บอกซิล COOH นะคะ ทำปฏิกิริยากับหมู่อะมิโนค่ะ NH2 หรือหมู่คาร์บอกซิลทำปฏิกิริยากับหมู่ไฮดรอกซิล หรือ 3 หมู่อะมิโนทำปฏิกิริยากับหมู่ไฮดรอกซิลค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างการเกิดปฏิกิริยา polymerization แบบควบแน่นค่ะ คำตรงนี้ผิดนะคะนักเรียน อันนี้ก็คือเราจะสังเกตเห็นว่ามีหมู่ฟังก์ชัน ที่เราเรียกว่าหมู่อะมิโนนะคะ กับหมู่ฟังก์ชันที่เราเรียกว่าคาร์บอกซิลค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะทำปฏิกิริยากัน แล้วก็กำจัดโมเลกุลเล็กๆออกมาก็คือน้ำออกมา ตัวอย่างเช่น โพลีเอทิลีน เทเรฟทาเลตนะคะ PET โพลีเอไมด์หรือไนลอน โพลีเอไมด์หรือไนลอน ยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์ เอทิลีนไกลคอนนะคะ หรือเฮกซะเมทิลีนไดเอมีน เป็นต้นค่ะ มาดูโครงสร้างของ พอลิเมอร์กันนะคะ จากที่นักเรียนเห็นเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามีทั้งโครงสร้างแบบเส้น โครงสร้างแบบกิ่ง แล้วก็โครงสร้างแบบที่เราเรียกว่ามีการเชื่อมโยงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของโครงสร้างพอลิเมอร์แต่ละอันกันนะคะ แบบแรกค่ะ โครงสร้างแบบเส้นก็คือ พอลิเมอร์ที่มีโมโนเมอร์สร้างพันธะกันต่อเป็นเส้นหรือเป็นโซ่ยาวค่ะ อันนี้จะมีความหนาแน่นสูงที่สุดนะคะ แล้วก็มีจุดเดือดสูง มีความขุ่นแล้วก็เหนียวค่ะ เช่นโพลีเอทิลีน โพลีโพรพิลีน และก็โพลีไวนิลคลอไรด์ แล้วก็เป็นพวกไนลอนค่ะ อันนี้จะมีความหนาแน่นสูง จุดเดือดสูงนะคะ โครงสร้างแบบเส้น 2 โครงสร้างแบบกิ่งนะคะ ก็คือโครงสร้างโพลิเมอร์ที่มีกิ่งเป็นโซ่สั้นๆนะคะ แตกออกมาจากโซ่หลักค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจะทำให้ตัวโพลิเมอร์นะคะ มีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็จุดเดือด แล้วก็ความหนาแน่นเนี่ยต่ำลงนะคะ อันนี้ก็ตัวอย่างเช่นโพลีเอทิลีนชนิดความหนาแน่นต่ำค่ะ หรือ LDPE นะคะ อันนี้เป็นโพลิเมอร์แบบกิ่งนะคะ ต่อมา 3 ค่ะ โพลิเมอร์แบบร่างแหนะคะ ก็คือเป็นโพลิเมอร์ที่โซ่ของโพลิเมอร์เนี่ยมีการเชื่อมโยงกันตลอดต่อเนื่องเป็นร่างแหนะคะ อันนี้ก็จะมีความยืดหยุ่นมากนะคะ แล้วก็มี กรณีนี้นะคะจะมีความยืดหยุ่นมากน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนของพันธะค่ะ แต่จะมีจุดหลอมเหลวที่สูงนะคะ ถ้าขึ้นรูปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถกลับมาเป็นรูปเดิมได้ เช่นพวกเมลามีนแล้วก็โพลีฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ มาดูนะคะ อันนี้เป็นรูปของ โพลิเมอร์อนินทรีย์ค่ะ พลาสติกนะคะ อันนี้เป็นรูปของฝาขวดน้ำค่ะ พลาสติกก็จะเป็นโพลิเมอร์สังเคราะห์ที่มีลักษณะอ่อนตัวในขณะที่ผลิตค่ะ ทำให้สามารถที่จะขึ้นรูปเป็นรูปแบบต่างๆได้ การนำมาใช้นะคะ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะใช้แทนแก้วหรือใช้แทนไม้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็สามารถเอาเป็นส่วนประกอบในเสื้อผ้ายารักษาโรคหรืออวัยวะเทียมได้ค่ะ พลาสติกนะคะ ก็จะมีหลายชนิดแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ โดยใช้คุณสมบัติในด้านของความแข็งความเหนียวการละลายน้ำการเผาไหม้นะคะ รวมถึงสมบัติการเปลี่ยนแปลงเมื่อได้รับความร้อนนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 1 เทอร์โมพลาสติกนะคะ 2 เทอร์โมเซตค่ะ มาดูความหมายของแต่ละประเภทกันเลยนะคะสำหรับเทอร์โมพลาสติกเนี่ยจะเป็นพลาสติกที่ เป็นแบบเส้นแล้วก็แบบกิ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่น สามารถโค้งบิดงออ่อนตัวได้ แล้วก็เมื่อได้รับความร้อนเนี่ยก็จะหลอมเหลว สามารถกลับคืนสู่รูปเดิมได้นะคะ เมื่อมีการลดอุณหภูมิ ฉะนั้นก็จะเป็นพวกโพลีเอทิลีน โพลีสไตรีน แล้วก็โพลีโพรพิลีนค่ะ สำหรับเทอร์โมเซตนะคะ ก็จะเป็นพลาสติกที่เป็นแบบร่างแหนะคะ ซึ่งไม่มีความยืดหยุ่นเลย เพราะว่ามี การจับกันของร่างแหของโซ่ โซ่หลักนะคะ เมื่อได้รับความร้อนก็จะเกิดการแตกหักนะคะ แล้วก็ไม่สามารถคืนรูปมาแบบเดิมได้ ตัวอย่างเช่นเบคาไรต์นะคะ ด้ามจับพลาสติก หรือพอลียูเรียฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ ก็จะใช้ทำเป็นพวกเต้าปลั๊กหรืออุปกรณ์โลหะ พวกแผ่นฟอร์ไมก้าค่ะ มาดูนะคะ ตารางนี้นะคะ เป็นตารางแสดงชนิดประเภท แล้วก็สมบัติการนำไปใช้ของพลาสติกแต่ละชนิดนะคะ นักเรียนดูนะคะ ถ้าเป็นพอลีเอทิลีน พอลีไวนิลคลอไรด์ พอลีเตตราฟลูออโรเอทิลีนนะคะ หรือเทฟลอน เหล่านี้จะเป็นเทอร์โมพลาสติกทั้งหมดนะคะ การนำไปใช้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นภาชนะบรรจุอาหาร เป็นของใช้ภายในบ้าน ใช้เป็นเครื่องเคลือบภาชนะเคลือบสีรถยนต์ก็ได้นะคะ การจะดูว่าเราจะเอาพลาสติกชนิดใดไปใช้ แล้วก็ต้องดูคุณสมบัติของมันด้วยนะคะ เพื่อให้สามารถนำไปใช้ได้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นโพลีสไตรีน โพลีโพรพิลีน แล้วก็โพลี เมทาคริเลตนะคะ เหล่านี้ก็เป็นเทอร์โมพลาสติกเช่นเดียวกันค่ะ คุณสมบัติก็จะแตกต่างกันไปนะคะ บางชนิดก็แข็ง บางชนิดก็เปราะนะคะ บางชนิดก็สามารถทนต่อสารเคมี บางชนิดไม่ทนนะคะ บางชนิดทนต่อแสงอุลตราไวโอเลตได้นะคะ การจะนำไปใช้ก็ต้องเลือกดูค่ะ และ อันนี้นะคะก็จะมีพอลีเอไมด์หรือไนลอนนะคะ เป็นเทอร์โมพลาสติก แต่เมลามีนกับ เบคาไรต์นะคะ หรือพอลีฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์ก็จะเป็นประเภทของเทอร์โมเซตค่ะ กรณีเป็นเทอร์โมเซตนะคะ ก็จะสามารถทนความร้อนได้ดีนะคะ แข็ง แล้วก็ใช้เป็นฉนวนไฟฟ้าค่ะ ก็สามารถผลิตถ้วยชามได้นะคะ เช่น ใช้ทำแผ่นฟอร์ไมก้า ทำอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทำสวิตช์ปลั๊กนะคะ หรือด้ามจับ ต่างๆ ที่ต้องทนความร้อนค่ะ มาดูนะคะพอลีเอทิลีนจะแบ่งเป็น 2 ชนิดนะคะ 2 ชนิดนี้ก็จะดูจากความหนาแน่นค่ะ ถ้าความหนาแน่นสูงเราจะ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า High Density Polyethylene ค่ะ หรือ HDPE ค่ะ ก็จะมีโครงสร้างเป็นแบบเส้นนะคะสำหรับความหนาแน่นสูง แต่ถ้าความหนาแน่นต่ำก็จะใช้ภาษาอังกฤษว่า Low Density Polyethylene ค่ะ หรือ LDPE ค่ะ ก็จะมีโครงสร้างที่เป็นแบบกิ่งนะคะสำหรับรูปด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นรูปผลิตภัณฑ์นะคะ ถ้าเรายกขวดดูด้านใต้ของภาชนะนะคะ ก็จะเห็นสัญลักษณ์นี้ค่ะ เลข 2 นะคะ ก็จะเป็น HDPE ถ้าเลข 4 ก็จะเป็น LDPE ค่ะ เลข 2 เลข 4 ก็จะมีความหมายถึงการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเป็น polyvinyl chloride ก็จะเป็นพลาสติกที่ใช้ ในการผลิตท่อน้ำนะคะ หรือท่อ PVC นะคะ ขณะ นำ PVC นี้นะคะ ไปติดไฟค่ะ หรือไปเผาไฟนะคะ ถ้าเรา เอากระดาษลิสมัสนะคะไปอังนะคะ ก็จะทำให้กระดาษลิสมัสเนี่ยเปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงค่ะ เนื่องจากในขั้นตอนการเผาไหม้เนี่ยจะมีการสลายตัวให้แก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์นะคะ ซึ่งแก๊สเนี้ยเมื่อ ละลายน้ำก็จะได้สารละลายที่เป็นกรดค่ะ เพราะ HCl คือกรดไฮโดรคลอริกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่สามารถทำลาย ระบบทางเดินหายใจได้นะคะ ด้านล่างนี้นะคะเป็นโมโนเมอร์ที่เราเรียกว่าไวนิลคลอไรด์ค่ะ เมื่อ ทำปฏิกิริยา โพลิเมอไรเซชันแล้วก็จะกลายเป็นโพลีไวนิลคลอไรด์ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นพลาสติกชนิด LDPE ค่ะ หรือ Low Density Polyethylene ค่ะ ใช้แรปอาหารนะคะ เป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่น ต่ำนะคะ มีความหนาแน่นต่ำนะคะ ส่วนอันนี้ HDPE นะคะ เป็น High Density Polyethylene เป็นพลาสติกที่มีความหนาแน่นสูงนะคะ ก็จะเป็นพวกขวดบรรจุภัณฑ์ แล้วก็เป็นของเล่น เครื่องต่อตัวต่อต่างๆนะคะ อันนี้เป็น PVC ค่ะ หรือ Polyvinyl Chloride นะคะ ก็ใช้ทำท่อน้ำหรือพวกเบาะยางรถค่ะ อันนี้เป็น Styrofoam นะคะ หรือเป็นโฟมสำหรับเขียนป้ายนะคะ หรือกล่องโฟมสำหรับบรรจุอาหารค่ะ อันนี้ก็ใช้เป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ หรือเป็นพวกไดร์เป่าผม พวกโทรศัพท์พวกนี้นะคะ สำหรับพลาสติกนะคะ นอกจากมีประโยชน์แล้ว เราก็จะมีปัญหาที่ตามมาสำหรับการใช้พลาสติกค่ะ เพราะพลาสติกนะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นสิ่งที่ย่อยสลายยากนั่นเอง พลาสติกนะคะ เป็นตัวที่ย่อยสลายยาก ดังนั้นก็จะเกิดมลภาวะกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีวิธีช่วยในการ กำจัดพลาสติกให้ถูกวิธีนะคะ เพื่อทำให้ไม่เกิดมลภาวะกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็จะมีด้วยกัน 4 วิธีค่ะ 1 ก็คือการกำจัดโดยวิธีทางชีวภาพค่ะ 2 การใช้สมบัติในเรื่องของการละลายน้ำค่ะ 3 การใช้แสงแดดหรือความร้อนค่ะ แล้วก็ 4 การรีไซเคิลหรือการนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ มาดูวิธีแรกนะคะ ก็คือการกำจัดโดยชีวเคมีค่ะ ก็จะใช้สำหรับกำจัดพลาสติกที่มีโครงสร้างทางเคมีที่ค่อนข้างย่อยสลายง่ายนะคะ โดยเราจะใช้เอนไซม์จากจุลินทรีย์ เช่น พวกแบคทีเรีย หรือเอนไซม์จากเชื้อรานะคะ ก็จะสามารถย่อยสลายพลาสติกประเภทนี้ได้ ตัวอย่างพลาสติกประเภทนี้ก็ได้แก่เซลลูโลสอะซิเตตค่ะ สำหรับการกำจัดพลาสติกโดยการละลายน้ำนะคะ ก็จะใช้กำจัดพลาสติกประเภทโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะพลาสติกนี้นะคะ สามารถที่จะละลายน้ำได้ในสภาพที่มีความชื้นสูงค่ะ แล้วก็จะละลายได้กรณีที่เรา เพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้นก็จะละลายมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ การกำจัดพลาสติกโดยใช้ความร้อนนะคะ พลาสติก มีหลายชนิดค่ะ แต่ถ้าเป็นพลาสติกชนิดเทอร์โมพลาสติกนะคะ ก็สามารถนำเอาไปเผาไฟเพื่อให้สลายตัวได้ค่ะ แต่จะให้แก๊สพิษออกมา ซึ่งแก๊สพิษอันนี้ก็จะเป็นแก๊สพวกไฮโดรเจนคลอไรด์ค่ะ กรณีเราเผาพลาสติกที่เป็นพวก โพลีไวนิลคลอไรด์ค่ะ เพราะว่า โพลีไวนิลคลอไรด์นะคะ เมื่อเผาแล้วจะให้แก๊สที่ทำลายระบบทางเดินหายใจค่ะ ดังนั้นก็จำเป็นต้องมีการเผาที่ได้มาตรฐานในเตาเผาค่ะ สุดท้ายนะคะ การรีไซเคิลนะคะ ก็จะใช้รีไซเคิลกับพลาสติกที่เป็นเทอร์โมเซตนะคะ โครงสร้างจะเป็นแบบ ร่างแหนะคะ อันนี้ก็จะทำความสะอาดพลาสติก จากนั้นทำให้พลาสติกเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆนะคะ ละเอียดก่อนที่จะมาอัดทำเป็นเม็ดพลาสติก เพื่อเอาไปปรับปรุงคุณภาพแล้วก็ผลิต พวกถุงใส่ของนะคะ เช่นพวกถุงดำนะคะ แล้วก็โฟมกันกระแทกค่ะ แต่เราไม่ควรนำพลาสติกชนิดนี้นะคะ ไปบรรจุอาหารค่ะ เนื่องจากไม่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่สะอาดด้วย อันนี้นะคะเป็นภาพพลาสติกรีไซเคิลค่ะ ก็ ถ้าเป็นหมายเลข1นะคะ ก็ PET ค่ะ Polyethylene Terephthalate นะคะ ผลิตขวดน้ำดื่ม ขวดน้ำมันพืช ถ้าเป็นหมายเลข2นะคะ HDPL ค่ะ ผลิตถุงร้อน ขุ่น ถุงหูหิ้ว ขวดแชมพูค่ะ หมายเลข3นะคะ PVC ค่ะ ผลิตท่อน้ำหนังเทียม หมายเลข4นะคะ เป็น LDPE ค่ะ พวกถุงเย็น แล้วก็ฟิล์มห่ออาหาร หมายเลข5นะคะ Polypropylene นะคะ PP ก็ ถุงร้อนนะคะ จานชามนะคะ หมายเลข6เป็น PS ค่ะ ผลิตกล่องโฟมแก้วโค้ก กล่องใส่เทปเพลงค่ะ แล้วก็หมายเลข7เป็นพลาสติกชนิดอื่นๆที่นอกเหนือจาก6ชนิดข้างต้นนะคะ ยางค่ะ ยางก็จะแบ่งเป็นยางธรรมชาติกับยางสังเคราะห์ค่ะ ยางธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นโพลิเมอร์ประเภทหนึ่ง ซึ่งเตรียมได้จากการเอาน้ำยางจากต้นยางพาราค่ะ จากนั้นก็นำมาเติมกรดฟอร์มิกนะคะ เพื่อกรดฟอร์มิกหรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่ากรดกำมะถันนะคะ เพื่อให้เกิดการตกตะกอนนะคะ แล้วก็กลายเป็นโพลิเมอร์ที่เรียกว่าโพลีไอโซปีนนะคะ โดยมีไอโซปีนเป็นโมโนเมอร์ค่ะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพการ กรีด น้ำยางพาราจากต้นยางพาราค่ะ ซึ่งเป็นการผลิตยางพารานะคะ ในประเทศไทยเราภาคใต้ก็จะมีเยอะค่ะ อันนี้นะคะเป็นภาพไอโซปีนนะคะ จากนั้นมาเติมตัว catalyst นะคะ หรือตัวเร่งก็จะกลายเป็นโพลีไอโซปรีนค่ะ ภาพนี้นะคะเขาบอกว่าไอโซปรีนเนี่ยมีด้วยกัน2โครงสร้างนะคะ โครงสร้างแบบซิสกับโครงสร้างแบบทรานค่ะ ถ้าโครงสร้างแบบซิสนะคะ CH3 กับ H นะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นโครงสร้างแบบทรานนะคะ CH3 กับ H นะคะ จะอยู่ ด้านตรงข้ามกันค่ะ บอกว่าถ้าเป็นแบบซิสนะคะ ก็จะมี ความยืดหยุ่นมากกว่าแบบทานนะคะ แบบทานความยืดหยุ่นจะน้อยนะคะ พวกยางกัตตาค่ะ ยางนะคะ เป็นโครงสร้างที่มีการขดตัวเป็นวง แล้วก็มีการบิดเป็นเกลียว ดังนั้นจึงเป็นฉนวนไฟฟ้าได้ดีค่ะ ทนต่อแรงขัดถูนะคะ ปกตินะคะ ถ้าอุณหภูมิต่ำๆนะโครงสร้างของยางจะไม่แข็งแรงค่ะ เราก็เลยมีการเติมกรดกำมะถันเข้าไปร่วมกับการเพิ่มอุณหภูมิค่ะ ก็จะทำให้ยางมีความคงตัวทุกๆอุณหภูมิทุกๆสภาวะ เราเรียกปฏิกิริยาที่ทำให้ยางมีความคงตัวนะคะ ว่า vulcanization ค่ะ มาดูภาพ vulcanization นะคะ ก่อนที่เติมกรดเข้าไปนะคะ ก็เป็นภาพที่1ค่ะ แต่หลังทำปฏิกิริยา vulcanization แล้วนะคะ ก็จะมี เส้นสีเหลืองอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ยางมีความคงตัวมากขึ้นค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพบุคคลสำคัญค่ะ หรือเรียกว่าชาญกูสเยียนะคะ เป็นชาวอเมริกัน ซึ่งเป็นคนแรกที่มีการเติมกรดกำมะถันเข้าไปในขั้นตอนการผลิตยางนะคะ จึงทำให้ยางมีคุณสมบัติดีขึ้น นั่นก็คือมีความคงตัวที่ เมื่อสภาวะหรืออุณหภูมิเปลี่ยนไปนะคะ คนนี้ก็เป็นผู้ให้กำเนิด ยี่ห้อยางกู๊ดเยียร์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ยางสังเคราะห์ก็จะมียาง IR กับยาง SBR ค่ะ ยาง IR ย่อมาจาก Isoprene Rubber ค่ะ เป็นยางที่มีโครงสร้างเหมือนยางธรรมชาติมากเลย แต่สิ่งเจือปนจะน้อยนะคะ จะใช้ทำอุปกรณ์เกี่ยวกับการแพทย์ค่ะ แต่ถ้ายาง SBR หรือ Styrene Butadiene Rubber นะคะ ก็จะเป็นยางสังเคราะห์นะคะ ที่ร่วมกับ สไตรีนแล้วก็บิวตาไดอีนค่ะ ยางนี้จะมีความแข็งแรงมากนะคะ ก็ทำอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือทำอุปกรณ์ที่ต้องการความแข็งแรง แล้วก็ทนต่อการขัดถูนะคะ เช่นพื้นรองเท้า สายยาง แล้วก็พื้นยางค่ะ อันนี้นะคะเป็น Styrene Butadiene Rubber ค่ะ หรือยาง SBR ค่ะ ต่อมานะคะ เส้นใยหรือไฟเบอร์นะคะ เส้นใยหรือไฟเบอร์นี้นะคะ ก็เป็น ถ้าเป็นเส้นใยธรรมชาตินะคะ จะไม่ค่อยคงทนค่ะ แล้วก็ไม่ทนต่อเชื้อรานะคะ ยับได้ง่าย ที่สำคัญมีความสามารถซับน้ำได้นะคะ ฉะนั้นจึงมีการผสมเอาโมโนเมอร์บางชนิดเข้าไปนะคะ เพื่อสร้างให้เส้นใยธรรมชาตินี้ กลายเป็นเส้นใยสังเคราะห์ค่ะ เส้นใยสังเคราะห์นะคะ ก็จะเป็นเส้นใยที่มีความคงทน ทนต่อเชื้อรา แล้วก็ไม่ยับง่ายค่ะ ซักง่ายแห้งเร็ว ไม่ซับน้ำนะคะ ดังนั้นจึงผลิตเป็นอุตสาหกรรมที่ ง่ายนะคะ เนื่องจาก ใช้เวลาน้อยนะคะ ต่อไปค่ะ ซิลิโคนค่ะ อันนี้ได้ยินบ่อยนะคะ ซิลิโคนก็จะเป็นโมโนเมอร์ที่สร้างจากสารที่ไม่ใช่ไฮโดรคาร์บอนนะคะ อันนี้นะคะ หมายเหตุไว้เลยโมโนเมอร์จะไม่ใช่สารไฮโดรคาร์บอนนะคะ แต่จะ เป็นสารที่นำมาทำซิลิโคนก็จะเป็นพวกซิลิคอนไดออกไซด์นะคะ หรือ SiO2 ค่ะ ก็สามารถทำปฏิกิริยากับสารบางชนิดนะคะ มาทำปฏิกิริยากับสารบางชนิด ซิลิโคนมีหลายแบบนะคะ ลักษณะคล้ายยาง มีความยืดหยุ่นทนต่อความร้อน แล้วก็สารเคมีที่สำคัญไม่เปียกน้ำ ไม่เป็นฉนวนกันไฟฟ้าได้ด้วย แล้วก็ไม่ทำปฏิกิริยากับร่างกายมนุษย์ ดังนั้นจึงมีการนำซิลิโคนนะคะ มาใช้ในการทำผ่าตัดศัลยกรรมนะคะ เช่นภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นซิลิโคนที่ใช้ผ่าตัดศัลยกรรมเต้านม หรือเป็นซิลิโคนที่ผลิตแล้วเป็นชิ้นส่วนของอวัยวะมนุษย์ หรือ ภาพสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นแป้นพิมพ์สำหรับทำขนมทำสบู่นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องพอลิเมอร์นะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถกดคลิปไปดูย้อนหลังได้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ้านสวนคุณครูด้วยค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ